สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะดับหน่วยบนนะคะทั้งหมด 5 สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ สำหรับ ดับหน่วยบนของเรานะคะ ดับผ่านมา1 2 3 3งวดแล้วนะคะตั้งแต่งวดที่ออก863นะคะ ดับ4012นะคะ หน่วยคือ3นะคะก็ดับผ่านนะคะ งวดที่ออก209นะคะหน่วยคือ9นะคะดับที่60137นะคะก็ดับผ่านนะคะ เสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะ เราได้เลขดับทั้งหมดนะคะ4ตัวนะคะก็คือดับที่1 4 7 8นะคะ ผลรางวัลออกมาที่779นะคะหลักหน่วยคือเลข9นะคะ ดับของเรานะคะก็ดับผ่านนะคะสูตรที่1ดับ1ผ่านนะคะสูตรที่2ดับ4ผ่านนะคะสูตรที่3ดับ7ผ่านนะคะสูตรที่4ดับ1ผ่านนะคะแล้วก็สูตรที่5ดับ8นะคะผ่านนะคะเรามา ตามต่อนะคะ สูตรที่1นะคะดับมาแล้ว229งวด สูตรเราจะใช้ หลักแสนหลักหมื่น2ครั้ง10บน10ล่าง3ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 3ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ8บวก0เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก5เท่ากับ1นะคะดับที่1นะคะ สูตรที่2นะคะดับมาแล้ว234งวดสูตรเราใช้นะคะหลักหมื่นหลักพัน2ครั้ง ร้อยบน2ครั้งหน่วยบน2ครั้ง หน่วยล่าง2ครั้ง10หน้า ครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้ง และบวกข้างที่6 0บวก4เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2ดับที่2นะสูตรที่3ดับมาแล้ว241งวดสูตรเราใช้หลัก แสนสามครั้ง หลักหมื่นสองครั้ง 10บนสองครั้ง หน่วยบนสองครั้ง หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง แล้วบวกครั้งที่สองสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกแปดเท่ากับหกหกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเก้าเท่ากับหกหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกสองนะคะเท่ากับหกนะคะดับที่หก สูตรที่สี่ดับมาแล้ว236งวด สูตรเราใช้หลักแสนสองครั้ง หลัก พันสามครั้งร้อยบน หน่วยล่างสี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกครั้งที่สามหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกเก้าเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกหกบวกสามเท่ากับเก้านะคะดับที่เก้า สูตรที่ห้านะคะดับมาแล้ว237งวด สูตรเราใช้หลัก แสน หลักหมื่น หลักพันร้อยบนสิบบนสองครั้ง หน่วยบนสี่ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สองระบบข้างที่สาม แปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกเจ็ดเท่ากับห้าห้าบวกเจ็ดเท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกหกเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกเจ็ดเท่ากับสองสองบวกสาม เท่ากับห้าดับที่ห้านะคะ ครบแล้วนะคะทั้งห้าสูตรเก่าของเรานะคะ เราได้เลขดับ หน่วยบนในงวดนี้นะคะหนึ่งสอง หกเก้าแล้วก็ห้านะคะได้เลขดับนะถึงห้าตัวนะคะไม่มีตัวซ้ำเลยนะคะในงวดนี้นะคะฉะนั้นนะคะอัตราการเสี่ยงนะคะก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ เขาดับมาสามงวดแล้วนะคะสามารถดับเป็นงวดที่สี่ให้เราไหมนะคะทั้งห้าสูตรนะคะก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ1 2 6 9 5นะคะถ้าไปชนกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะก็อย่าตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปก่อนนะคะอย่าง1 2 6เนี่ยนะคะก็ถือว่านะคะติดอยู่ในตัวเด่นๆทั้งนั้นเลยนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆพิจารณานะคะแต่ว่าแอดก็ยังเลือกนะคะที่จะ ตัดให้นะคะตามสูตรนะคะเผื่อว่านะคะดับอาจจะผ่านก็ได้นะเราไม่รู้นะคะว่าหวยจะออกอะไรนะคะฉะนั้น เราก็ต้องนะคะทำไปตามสูตรก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เขาก็ดับผ่าน ต่อก็มีนะคะเรามาตัดนะตัวที่ติดหน่วยหนึ่งก่อนนะคะ หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะสองนะคะ 6นะคะ 9นะคะ แล้วก็5นะคะ นี่นะคะ มองเห็นไม่หมดอีกเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มองเห็นไม่หมดแอดตั้งกล้องไว้เอียไว้ไอ้นั่นฮะเดี๋ยวค่อยยกสูงตอนที่ ทำหลักสิบแล้วกันฮะอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนฮะตัวที่ไม่ติดดับนะ อันนี้เนี่ยต้องนะคะดับของเรานะคะจะต้องดับผ่านฮะเหมาะกับคนที่ต้นทุนน้อยนะคะแล้วก็อยากจะเสี่ยงโชคนะคะเราก็ต้องใช้นะคะเลขดับนะคะในการช่วยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะมีต้นทุนอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นนะคะต้องใช้เลขดับช่วยก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาตัดอีกทีหนึ่งตอนทำหลักสิบดับสิบล่างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ดับ10บนนะคะแอปเปิลผิดนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ